สวัสดีครับรีวิวส่งงานครับผม วีโก้นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้ลูกค้าชอบฟิล์มดำนะครับผม <laughs> อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น DB Ceramic HD ครับบานหน้า 40 รอบคันที่ 80 นะครับผม มองเข้าไม่เห็นด้านในนะครับผม ถ้ามองจากด้านหน้ารถจอดอยู่ในร่มก็เห็นลางๆนะครับ ถ้าออกไปเจอแสงแดดนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับผม แต่คนละมิติกันนะครับผม สวยงามนะครับ งานนี้ฟิล์มหมดสภาพเลยนะครับผมยับเยินหมดเลยนะครับ จัดการให้ใหม่ติดฟิล์มแล้วรถเราดูใหม่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมดูมิติด้านในกันนะครับผม ครับ การเก็บงานของเรานะครับผม ใสเคลียร์นะครับ บานหน้า 40 นะครับรุ่น DB Ceramic HD นะครับ รอบคันที่ 80 นะครับผม สวยงามนะครับรับประกันยาวๆนะครับผม โอเคครับผมอย่างเหล่านี้ก็ inbox มาสอบถามได้นะครับวิษณุฟิล์มซิ่งหนองก้างปลานะครับผม 0994451219 นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ